พระสินครับ 22 น KS ต้อมประดับยนต์ต้อมประดับยนต์ครับโลบัสหมูหวานช็อป เอสออยเจอกับสมชาติผาบนกระต่ายครับมิตรภาพออฟโรดคันน้ำเงิน มืออันดับ2ของเมืองไทยนะครับคันน้ำเงิน มืออันดับ2ของเมืองไทย นี่รุ่นใหญ่ปรับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับในรุ่นของ hardcore ช่วงล่างจะเป็นสปริง ไปลอยมาเหมือนกันครับ
ไปได้ดัง
ช่วงล่างจะเป็นสปริงจะไปได้ดีกว่าครับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ นี่นะฮะสปริงจะไปได้แบบนี้ ไปได้แบบนี้ครับ ไหลเข้ามาแล้วครับ โต้งจำไว้เข้าไปแบบนี้นะโต้ง รถสปริงเข้าไปแบบนี้โต้ง เสียงเครื่องยนต์ของ กระต่ายนี่เสียงไม่ค่อยคล่องตัว NPV นี่เสียงไม่คล่องตัวเลยขอบคุณ NPV ด้วยครับขอบคุณเสียตี นะครับ ริบบิ้นถาม นะครับธงโบกสะบัด NPV ตลอดเอาแล้วประกบคู่กันขึ้นมาตรงนี้ นิ่งครับ โอ้โหเอาแล้วพระสินนิ่งครับ กระต่ายว่าไงกระต่าย NPV นิ่งด้วยกันทั้งคู่ครับ นิ่งกันไปด้วยกันทั้งคู่วินด้วยกันทั้งคู่ครับ ใครจะขึ้นจากบ่อได้ก่อนกัน พระสินหรือว่าจะเป็น NPV ครับ KS หรือจะเป็น NPV เอาขึ้นมาแล้วครับ KS ครับ KS ขึ้นมาแล้ว พระสินครับ ที่ได้มาชุดปั้นนะ เก็บเพื่อจะแลกครับ แลกครับกาไม่วินครับกาจะไม่วินกับชูดแรกเลยครับมั่นใจว่าแลกได้ครับ ตัดสินใจผิดหรือถูกครับ ตัดสินใจผิดหรือถูก น่าจะผิดครับ จะผิดหรือถูกจะผิดหรือถูก น่าจะผิดครับการตัดสินใจของพระสิงห์ครับ กระต่ายบอกกูจูงดีกว่ากูจูงวัวจูงควายมาดีกว่า ขึ้นครับ โอ้โหหมดแรงก่อน หมดแรงก่อนครับ ผมหมดแรงวินดีกว่าครับ หมดแรงเก็บวินดีกว่าพระสิงห์ตัดสินใจผิดครับเมื่อกี้นี้ถ้าจูงมาเรื่อยๆนี่จะไวได้ไวกว่าเยอะ แต่การตัดสินใจผิดไปนิดนึง เอาเกี่ยวติดแล้วครับเกี่ยวติดแล้วคุมกระสอบเรียบร้อย โอ้โหไวครับการทำงานของคู่นี้ คู่หาคู่หาจริงครับ เก็บอุปกรณ์แล้วครับ แคนแล้วครับแล้วก็ลงออกมากดเวลาได้เลยถ้าครบแล้วกดเวลายังไม่ติดยังไม่สนิทยังไม่สนิทยังไม่สนิทเรียบร้อยกดได้ครับโอ้โหไวจริงๆพระสิงห์นี่ตัดสินใจผิดครับกับการ ตัดสินใจผิดไปนิดนึง บอสสั่งให้วินนะจะโชว์วินทองวิน นี่ต้องโชว์นี่ดึงภาพที่เชี้ยนี่ ไปแล้วครับ โหมันไปชัดชัดชัดไปพูดเลย มันไปพูดเลยมันไปพูดเลย ทอกวินครับ โอ้ท็อปวินแผงลิ้นอีกแล้วครับงานนี้ ท็อปวินมันแรงขนาดนี้นี่เองพี่โต้งพี่โต้งได้แบบนี้ไหมผมใส่ท็อปวินเหมือนกัน พี่โต้งจะได้แบบนี้มั้ง ได้แบบนี้ เอาไปต่อครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ ท็อปวิน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหวานๆเสียงจิ้งหรีดบ้างดีกว่า
ครับกราบสวัสดี ญาติโยมนะครับ ไม่ใช่ ครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับก็ ครับตามที่ได้ รับคำเชิญนะครับจากพี่เจี๊ยบแล้วก็ทีมของเพื่อนกัน4x4 ออฟโรด บายช่างศักดิ์นะครับ ก็พยายามทำตรงนี้ให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะว่า ก็เหนื่อยหนาสาหัสกันมานะครับก็พยายามทำให้ ผมจับไปแล้วครับกาดอย่าตกครับแมสกาดอย่าตก ใครไม่ใส่แมสนะครับเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเดินไปนะครับเดินไปแจกแมสให้ขอยกมือครับใครไม่มีแมสนะครับขอยกมือเดี๋ยวทางทีมงานจะมีแมสไปแจกให้นะครับเราถือว่าปฏิบัตินะครับในทิศทางเดียวกันนะครับก็ในส่วนของสนาม
ถ้าใครมาทวงก็ ถ้าใครมาทวงก็ 30
นะครับที่หนองเกสรแห่งนี้นะครับทุกอย่าง มาเร็วมากนะครับมาเร็วมากครับท็อกวินครับ ท็อกวินนะครับข้างหลังรู้สึกจะ10มอเตอร์ นะครับ10มอเตอร์ hardcore ให้ได้นะครับพี่เจี๊ยบบอกว่า เกินจาก1ขึ้นไป จะเป็น2 3 4 5 6 7 8 9 10มอเตอร์ก็ไม่ว่ากันสำหรับ hardcore นะครับ ไม่มีทีเดียวนะครับเวลาก็เดินไปเรื่อยๆเมื่อกี้ออกไปจากไลน์ไหนเราไม่รู้ นะครับ เขาก็ยังอยู่กันนะครับในช่วงของการแข่งขันในรุ่นของ hardcore ใช่ไหม hardcore ครับ ในช่วงของการแข่งขันนะครับในรุ่น hardcore สนุกสนานนะครับกับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ทีมงานของ การแข่งขันนะครับแต่ละค่ายแต่ละรุ่นแต่ละทีมแต่ละ อู่นะครับก็ ปล่อยผลงานนะครับปล่อยศักยภาพของรถกันมาออกมาเต็มที่เพราะฉะนั้นกองเชียร์ แล้วก็ผู้ชมนะครับพยายามรักษาระยะห่างนะครับรักษาระยะห่างแล้วก็ในเรื่องของแมส นะครับเรื่องของแมสนะครับอย่าถอดนะครับเพราะว่าเราพยายามยืน เว้นระยะห่างนี้ก็เป็นตามมาตรการนะครับที่ทางหน่วยงานได้ บอกให้เราดูแลแล้วก็ทำตาม นะครับท่านใดไม่มีแมสนะครับมาที่กองหน่วยการนะครับเดี๋ยวจัดหาแมสให้นะครับจะได้ มีแมสใส่เหมือนคนอื่นเขานะครับจะมีแมสใส่เหมือนคนอื่นเขาถ้าถามว่า มันเป็นการ ป้องกันตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิด -19 ก็ดีหรือว่าในเรื่องของฝุ่นค่า PM นะครับ เรื่องของฝุ่น ค่า PM นะครับก็จะทำให้เรานั้นไม่
เจอคนข้าง4x4 เหวี่ยงดีเหลือเกิน ไปเร็วครับไปเร็วเลยครับตรงนี้ไปเร็วแล้ว คนข้างนำออกมาก่อนครับ แดงปากเกร็ดตามมาติดนิดเดียวเองครับติดกันล้ออยู่นิดเดียว เอ๊ะทำไม ไลในเขาไม่ตีขวาสุดๆมาก่อน เอาโดนนิดๆแล้วครับ โดนไปหนึ่งแล้ว ทำไมเขาไม่ตีขวาสุดมาก่อนป๋าเสิร์ช ผมไม่เข้าใจแต่ทำไมเขาไม่เปลี่ยนขวามาก่อนแล้วก็ตวัดเข้าล่ะ เขาต้องไปซ้ายไปซ้ายอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจ ผมเปิดขวาไว้กว้างมากเลย เขาเปิดขวาก่อนแล้วก็แย่ตรงๆมันถอยหลังพ้นแล้ว ยังไม่ขึ้นครับ แดงปากเกร็ดครับ เนต้องไวต้องคนขับต้องมีกึ๋นเนต้องไวครับต้องจูงครับ ถ้าจูงพลาดแบบนี้นี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เข้าล้อลงลูกเลย เอาไม่มาจูงก็ยังไม่มา จูงแล้วไม่มาครับ โอ้โหหมดครับหมดเหมือนกันครับ เอาวินครับต้องวินแล้ว ใช่ แข่งได้รอบเดียวลากรถเขาได้หลายรอบ